โอเคครับ ขอสวัสดีทุกคนเนาะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง Dear Day ครับ ข่าวเพิ่มเติมที่มันออกมาวันนี้อะนะ ก็โอเค ก็เดี๋ยวเราพูดถึงตรงหน้าเว็บกันก่อนเนาะ ก็ตรงหน้าเว็บเนี่ย ผมจะไม่พูดอะไรตรงหน้าเว็บเยอะเนาะ ก็คือตรงหน้าเว็บเนี่ยมันจะ จริงๆตัวเกมอะมันปล่อยให้กดติดตามใน Steam ไว้สักพักหนึ่งแล้ว แต่ตรงนี้เขาแปะลิงก์ให้แล้วเนาะ ก็คือของTwitch เนาะ กับตัวของ Steam ซึ่งตัวของ Steam เนี่ยมัน search ภาษาญี่ปุ่นถึงจะเจอเนาะ โอเค แต่ที่ผมกดติดตามมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเนาะ โอเคครับ ก็ถ้าเกิดใครหาไม่เจอก็แนะนำว่ากดตัวนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็ได้นะครับ โอเค ต่อมาเรื่องที่เราจะพูดกันหน้าเว็บวันนี้มันมีไม่เยอะนะครับ ก็คือ ตัวเกมเนี่ย มันจะมีบล็อกตามนี้ คือมันจะมีบล็อกตั้งแต่ภาคเก่า ยันตัวภาค DY นะครับ ถึงประมาณบล็อก3นะครับ แล้วก็ต่อไปคือเป็นบล็อกชมพูเนาะ ซึ่งวันนี้มันประกาศ DLC มาเพิ่มแล้ว ซึ่งตัวเกมเนี่ย ราคาเขาจะอยู่ที่ประมาณ 6,900 เยนเนาะ ซึ่งตีเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณ 1,000 กว่าบาท ไม่ใช่ 1,000 กว่าบาทสิ 1,500 นะ ประมาณนั้น ส่วนต่อมาDLC ครับ DLC เนี่ยมันจะมีบล็อกเป็นตัวของ บล็อก4 Levidas นะครับ แล้วก็เป็นตัวของบล็อก5ก็คือบล็อก Real Odium นะครับ แล้วก็บล็อกต่อมาก็จะเป็นชุดต่อมาเลยคือ Deck Strike 2 ชุดคือของลัมมี่ครับ ก็คือเป็นตัวแฮร์รี่ของ ลูน่ากับตัวไนท์โรส นะครับ ประมาณนั้นเนาะ นี่ก็จะเป็น DLC เซตแรก ซึ่ง DLC เนี่ยก็จะตกอยู่ที่เท่าไหร่นะ แต่ผมจำได้ว่ามัน 1,000 กว่าบาทนะ ประมาณ 1,200 1,300 นะครับ ประมาณนั้น แต่เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้อีกทีนะว่าราคาเท่าไหร่ ซึ่งถ้าเกิดซื้อคู่กันราคามันจะลดนิดหน่อยนะครับ ย้ำว่าลดไม่เยอะมากเนาะตรงนี้ โอเคครับ ก็ แล้วคือถ้าเกิดเราซื้อเกมเราจะได้บล็อกถึง DZLP01 เนาะ แล้วก็ อันนี้เป็นระบบเกมเดี๋ยวเรารอดูอาทิตย์หน้ากันที่เขาจะเล่นให้ดูเนาะ แล้วก็จะมีของภาคเก่านิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับ ก็อันนี้เดี๋ยวเรารอเล่นตอนที่มันเปิดอาทิตย์หน้าเลยแล้วกันเนาะ แล้วก็บอกก่อนว่าเกมนี้มันไม่มี demo นะ รู้สึกว่า Switch เนี่ยคืนนี้มันจะเปิด pre แล้วมั้งตอน 2 ทุ่มนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมอัดตอน 4 ทุ่มเนาะ มันน่าจะเปิด pre ไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็โอเค ประมาณนั้น โอเค อันนี้ผมก็จะไม่เปิดให้ดูเป็นรอบ2เนาะ ราคามันคือ 69 ดอล แต่ราคาปัจจุบันเนี่ยมันเปิดออกมาแล้วเนาะ คือ 6,900 เยนนั่นเองนะ หรือประมาณ 1,500 นะ ซึ่งก็ถ้าเกิดเราจะซื้อเป็นแพ็คคู่ คือตัวเกมคู่กับ DLC เนี่ย มันจะตกอยู่ที่ประมาณ 2,800 2,900 เนาะ นะครับ แต่ถ้าเกิดแค่ตัวเกมเนี่ย 1,500 ก็คือ ถ้าเกิดจะซื้อคู่เนี่ย ก็วันแรกก็เตรียมตังค์ไว้ 3,000 เลยนะ ประมาณนั้น แต่ผมน่าจะซื้อพร้อมไปเลยนะ ขี้เกียจมาซื้ออีกเนาะ ประมาณนั้น แต่เราก็ได้มาอีก 2-3 บล็อกเล่นรอยาวๆเนาะ อันนี้หน้าเว็บก็เดี๋ยวผมจบไว้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวจะปิดหน้าเว็บไปเลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูข่าวของวันนี้กันดีกว่าเนาะ โอเค ข่าวของวันนี้นะฮะ ก็จริงๆก็มีไม่เยอะหรอกนะ นิดเดียวแหละ เอาอะไรก่อนดีเนาะ อ่ะเรื่องระบบเกมเนี่ย ผมขอพูดนิดนึงคือมันจะมีบล็อกให้ดูใช่ปะไอ้บล็อกใน shop อะไม่เท่าไหร่แต่ว่า interface โอเค แต่ว่าพวกบล็อก Strike อะ เราจะต้องซื้อโดยใช้ 10,000 VP เนาะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ก็ไม่แพงมากหรอกนะไม่แพงมากสำหรับบล็อก Strike คือ 10,000 VP ส่วน SS ของพวก ตัวแกมเกตฟับนิวออฟฟิศอะไรเงี้ยมันจะอยู่ที่ 1,000 VP เนาะก็ไม่แพงมาก Strike จะแพงหน่อย นั่นเองเนาะแล้วก็ มันจะมีแพ็คนี้เขาเรียกว่าแพ็คอะไรอ่ะ มันน่าจะเรียกว่าเป็นแพ็คที่แบบซื้อแล้วมันจะได้ complete เลยเนาะ complete ของแต่ละบล็อกนั่นเองเนาะก็ จริงๆราคา complete แต่มันไม่แพงหรอกก็คือแบบ4ชุด700เยนอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดซื้อ full อ่ะ full ตั้งแต่บล็อกแรกยันบล็อกสุดท้ายอ่ะมันจะเสียอยู่ที่ 7,300 เยนเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเรา ซื้อหมดเนี่ยมันจะมีลดราคาช่วงแรกๆมั้ง 5,000 เยนมันก็เหลือ 1,000 กว่าบาทเนาะแต่จริงๆเราไม่จำเป็นต้องทำขนาดนั้นหรอกเราแค่แบบ เล่นๆฟาร์มๆไปเรื่อยๆก็ได้ไม่ต้องรีบนะครับอันนี้สำหรับคนรีบนะแต่จริงๆมันคงไม่น่ามีหรอกโอเคครับต่อมา มันจะมีเป็นตัว DLC ตัวนี้นะครับก็คือ บล็อกที่ผมบอกคือ Levidas นะครับ Odium แล้วก็ Strike 2ชุดซึ่งมันก็ จริงๆราคามันก็เปิดเอาไว้แล้วนะก็คือ 6,500 เยนเนาะ ซึ่งก็ประมาณ 1,200 1,300 นั่นเองเนาะตรงนี้นะครับก็ซื้อพร้อมเกมก็อย่างที่บอกคือ 13,000 เยนก็คือประมาณ 2,800 2,900 นะ ประมาณนั้นเนาะซึ่งผมน่าจะซื้อพร้อมไปเลยก็จบๆทีเดียว ประมาณนั้นเนาะ ตอนจริงเข้าวันนี้จริงๆมันก็ไม่มีอะไรหรอกเนาะอ่ะแล้วก็ลืมพูดอย่างหนึ่งคือ Dear Day เนี่ยมันจะมีแบบทัวร์นาเมนต์ด้วยซึ่งไม่รู้จะจัดตอนไหนนะอันนี้โอเค ซึ่งคำถามคือ 1,500 เนี่ยคุ้มไหมก็คิดว่ายังคุ้มกว่าภาคเก่าอยู่ดีเพราะว่าภาคเก่ามัน 1,200 จริงแต่ว่าบล็อกมันน้อยอ่ะ ซึ่งถ้าเกิดซื้อ DLC ทีละ400 400 400 400เนี่ยเกมมันน่าจะเกิน 4-5,000 ซึ่งปัจจุบันตอนที่มันจบบล็อก11ผมก็เสียไปประมาณ 5,000 ได้แล้วนะก็ ซื้อ 1,500 เนี่ยได้หมดก็คุ้มแต่ว่าแค่เราต้องซื้อใหม่มันไม่เหมือนแบบผมไม่รู้สึกว่าตัวเองหลังหักนะเพราะว่าเราได้เล่นก่อนไปแล้วอะ แค่เรามาซื้อเกมใหม่อีกรอบเพื่อได้ของเพิ่มอีกประมาณเป็น10 ชุดอะยังไงก็คุ้มอยู่ดีเนาะ โอเคประมาณนี้สำหรับ Dear Day แล้วกันเนาะนะครับก็จริงๆคลิปนี้ก็สั้นๆเนาะมันมีแค่นี้แหละ โอเคแล้วก็ผมอยากให้ดูก่อนจบคลิปนี้นิดนึงเนาะเป็นภาพเปิดกาชานิดหน่อยก็คิดว่าโอเคครับแล้วก็เป็นภาพของ story อะไรพวกนั้นเนาะ นะครับประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันตอนเกมเปิดเนาะผมน่าจะไลฟ์ไม่วันพฤหัสก็วันศุกร์นั่นเองนะครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวคลิปสรุปคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเคครับบ๊ายบายครับ